ตอนนี้อยู่ที่จะเดินขึ้นชั้นสองนะฮะจากชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้นสอง พามาชมนะฮะมีร้านขายของมือสอง แต่ตรงนี้เคยมีจักรยานขายนะฮะหมดไปแล้ว <laughs> นี่นะฮะ มีร้านขายทีวีด้วยนะฮะ นี่เข้ามานี่มีลำโพงตึม นี่นะฮะ ฮะ นี่ร้านขายลำโพงไฟไฟเยอะแยะเลยนะฮะ นี่นะฮะ มีพวก นี่เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองเยอะเลยนะฮะอยู่ที่ชั้นสองนะตรงนี้ เครื่องซักผ้า เนี่ยทีวีทีวีรับซ่อมหมดเลยนะฮะ เนี่ยเขารับซ่อมหมดเลยนะฮะตรงนี้ เครื่องเสียงก็มี นี่นะฮะ โอ้ทีวีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นตูดอย่างนี้ยังมีเลยนะฮะตูดใหญ่ๆไงเยอะแยะไปหมด นี่นี่นะ เนี่ยทีวีตูดใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะถูกๆนะเก้าร้อยกว่าบาทเองนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ เก้าร้อยห้าสิบบาทเองนะตูดใหญ่ๆอย่างนี้ เต็มไปหมด อันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะฮะ มือสองนะพวกนี้มือสอง อือหือ โอ้ตู้เย็นมีเพียบเลย ตู้เย็นมือสองนะฮะของใหม่แบบว่าเนี่ยพัดลมน่าจะของใหม่นะห่อถุงอย่างดี นี่นะฮะอันนี้เป็นทีวีมือสองนะทีวีมือสองใช่ไหมฮะ นี่นะฮะโอ้โหนี่ถูกๆนั้นเลยนะฮะไอ้รุ่นนี้เท่าไหร่ฮะพี่
อันนี้สามพันห้าค่ะ
สามพันห้าเอง เป็นเป็นเป็นดิจิตอลป่ะ
ธรรมดาที่ตั้ง
ธรรมดา
แพงกว่านี้นิดนึง
เหรอเป็นมือสองใช้ได้โอ้ โหชัดนะฮะนี่มันตั้งกี่นิ้วเนี่ยสี่สิบกว่านิ้วแล้ว โอ้เปิดทุกวันใช่ไหมพี่ นี่นะฮะ มาดูได้เลยนะฮะวัดสวนแก้วมีตู้เย็นด้วยเนาะอันนี้มือสองนั้นเลยเครื่องซักผ้าอะไรตู้เย็น แล้วพวกนู้นมือสองด้วยเหรอ
มือสองค่ะ
แล้วพัดลมอ่ะ
มือสองค่ะ
พัดลมมือสองเหรอผมนึกว่าของใหม่ห่อพลาสติกซะอย่างดีเลยนะฮะ นี่นะฮะ อ๋อกันฝุ่นแหมเราก็นึกว่ามือสองฮะไมโครเวฟก็มี ไม่แพงนะฮะพวกนี้ ตู้เย็นนี้มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่บ้างอะฮะ
ก็มีตั้งแต่พันห้าพันเจ็ด
พันห้าก็มีโอ้โห แล้วพวกไมโครเวฟอะฮะ
แปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อยก็ได้แล้วโอ้โอเคนะใช้ใช้ได้แน่นอนคือ test ได้แน่นอนเลย แล้วมันใช้ได้อีกนานไหมถ้าใช้ได้เนี่ย
รับประกันลูกค้าก็นานนะพวกเนี้ย
เหรอ เช็คไอ้พวกนี้เช็คหมดแล้ว อืมแต่รับซ่อมด้วยไหมฮะ
ก็มีบ้างบางอย่าง
ถ้าถ้ามีไมโครเวฟมาเสียหรืออะไรเงี้ยรับซ่อมไหม
ช่างมีช่างอยู่ด้านล่าง
มีช่างอ๋อรับซ่อมแต่ว่าผมว่าเอามือสองก็คุ้มแล้วเนาะ นี่นะฮะ สามพันกว่าบาทเองฮะทีวีอย่างเงี้ยนี่อันนี้สามพันกว่าบาทเองนะตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ดิจิตอลนะต้องซื้อกล่องมาใส่เนาะกล่องใส่ มีเปิดทุกวันนะฮะแกเปิดทุกวัน มือสองนะฮะตั้งแต่สายๆนี่แหละฮะเก้าโมงสิบโมงยันเย็นเลยนะฮะ นี่ดูเครื่องซักผ้าฝาเบลเลอร์เลยนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ นี่ตู้เย็นก็มีนะฮะ มาเดินดูเอานะฮะใครอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองประหยัดประหยัดนะฮะมาดูเอา เครื่องเสียงก็มีนะฮะเนี่ยเขาเปิดเทสอยู่ตึมตำตึมตำนะฮะเดินมาเลือกได้เลย หลายร้านนะฮะตรงนี้ อยู่ที่วัดสวนแก้วนะฮะ ชั้นสองนะฮะอยู่ที่ชั้นสอง มีมีต้องสามชั้นนะฮะชั้นสามก็มี นี่นะฮะเครื่องซักผ้า โอ้เก้าอี้ก็มีนะฮะเก้าอี้ก็มี นี่นะฮะ นี่ล็อก บี หก เนี่ย มีหลายร้านนะฮะก็มาเลือกเอานะฮะเพราะว่า มีของเยอะนะฮะเนี่ย แต่ร้านนี้จะมีเครื่องเสียงด้วยเนี่ยของใหม่ นี่นะฮะ เดี๋ยวคุยกับพี่เขาหน่อย
กับเจ้าของเบาเบาคนพลาบ่สมสำเจ้าไม่นอสิเอาบังเล่ไปเฮ
เนี่ย พี่โทษครับอันนี้มันมือสองหรือของใหม่พี่ อันนี้ของใหม่ใช่ป่ะอ่านี่นะฮะของใหม่มือมือสองก็มีป่ะหรือว่าไง
มือสองพวกลำโพงยังไม่มีครับลำโพงใหม่
อ๋อเครื่องอันนี้คือเครื่องเสียงของใหม่เลยนะฮะ นี่นะฮะราคาไม่แพงนะฮะ มาเลือกได้เลยมาลองได้เลยนะฮะ โหนี่รีโมท เออ ก็คือเป็นของใหม่เลยราคาประมาณเท่าไหร่ได้พี่
มีพันห้าพันหก
อ๋อพันกว่าบาทเอง นี่นะฮะลดได้ด้วย มาลองได้เลยนะแต่เนี่ยเสียบยู
ลดราคาอยู่
เอส บี เสียบอะไรอยู่หรือพันสองร้อยเก้าสิบบาทเองตัวนี้นะฮะ มี มีไฟด้วย โอ้แต่ว่าไอ้พวกนี้คือมือสองใช่ไหมเครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้ทีวี
ทีวีก็จะมีมือหนึ่งนำเข้ามาเป็นบางส่วน
โอ้นี่สองพันห้าเองซัมซุง อ๋ออันนี้ก็คือพี่รับซ่อมด้วย
ไม่ครับตอนนี้จะเป็น
ไม่ได้รับซ่อม
ทางข้างบน
ฮะก็คือขายเนาะ
ใช่ครับ
นี่ อันนี้สองพันเก้าเองนะฮะเนี่ยเปิดอยู่เนี่ยอันนี้ต่อกับโน้ตบุ๊กเปิดตัวนี้นะพี่
ป๋าใส่เอวให้ดูหน่อยครับ
ของนาโนนะฮะ
อืม
นี่นะ อยู่ชั้นสองนะฮะเปิดทุกวันนะพี่ เปิดทุกวันเลยมาชมกันได้นะฮะอันนี้เป็น YouTube นะพี่ อ่ามาทาไปเดินวัดสวนแก้วนะฮะอันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะฮะชั้นสองนะ มีร้านเครื่องเสียงอยู่ร้านเดียวหรอมั้งเนี่ย นะอีกนู้นอีกร้านหนึ่งนะเป็นลำโพงบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคพี่ขอบคุณมากครับ จอดรถสะดวกนะฮะจอดรถข้างหลังร้านนะฮะข้างข้างข้างหลังวัดมีที่จอดรถให้สะดวกมากเลยนะฮะ มาเดินดูกันได้โหนี่ปลั๊กไฟ เนี่ยตรงนี้ก็มีพัดลมเพียบเลย ของใช้ไฟฟ้านะฮะส่วนใหญ่ของใช้ไฟฟ้าเยอะนะฮะ นี่นี่เป็นลำโพงนะฮะลำโพง ไซส์เล็กนะฮะไฟกระพริบก็มี นะครับ อ๋อเพียบ นี่ลำโพงสีสันสวยงามนะฮะตรงนี้ รับบลูทูธได้หมดเลยนะฮะ ยู เอส บี กำลังจัดร้านอยู่เลยนะ พัดลมของเล่นเด็กก็มีนะฮะนี่ทีวี โอ้ทีวีเยอะเว้ย นี่นะฮะ ทีวีทีวีของใหม่หรือมือสองวะเนี่ย LED อันนี้ทีวีนี่มือสองหรือของใหม่อะฮะ
มีทั้งมือสองแล้วก็ของใหม่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อย่างตัวไอตัว
ดีวีดีตัวเล็กนี่ของใหม่แล้วก็มือสอง
อ๋อข้างบนมือสอง
อ่าแล้วก็ข้างล่างนี่ของใหม่เป็นดิจิตอลในตัวจ้ะ
อ๋อ อันนี้ก็ของใหม่ใช่ไหมตัวนี้แต่ข้างบนมือสองใช่ป่ะ
นี่มือสองค่ะ
อ๋อนี่มือสอง
มือสองสภาพสวยค่ะ
สภาพสวยใช่สวยมากเลยนะฮะ
อ่าสภาพแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้คือของใหม่ นี่คือของใหม่
อืม อ๋อเครื่องเล่น
และของใหม่นี่ของใหม่นี่ของใหม่ จ้ะ เป็นเป็นดีวีดี
มีเครื่องเล่นดีวีดีขายไหม
นี่ไงคะ
ของอะไรอ่ะ
ซาวมิลานค่ะอันนี้เป็นงานงานบริษัทค่ะ
อ๋อเหรอ เป็นเป็นห้าจุดหนึ่งแบบหรือเป็นอะไร
ของบริษัทเลย เออไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจอ๋อเดี๋ยวผมต้องขอดูสักหน่อยละเพราะว่าเครื่องที่บ้านไม่ค่อยดีละ